ครับวันนี้เราก็จะพาไปชมในส่วนของพิธีลอยกระทงนะครับซึ่งปีนี้ก็ตรงกับวันที่สิบเก้านะครับเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่วัดคลองสิบแปดนะครับซึ่งก็ได้มีการจัดกิจกรรมการลอยกระทงนะครับซึ่งก็มีพี่น้องได้เดินทางทยอยมาอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ทางวัดคลองสิบแปดเนี่ยแล้วก็องค์การบริหารส่วนตำบลมันทองเนี่ยนะครับโดยมีปลัดสมบัติบุรมิรักษาการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลมันทองนะครับก็ได้ร่วมกับวัดคลองสิบแปดจัดกิจกรรมนี้ขึ้นนะครับโดยได้มีการเตรียมสถานที่ในเรื่องของการจัดกิจกรรมไม่ได้มีการจัดงานแต่อย่างใดนะครับซึ่งก็เรียนให้พี่น้องได้ทราบนะครับในส่วนของการลอยกระทงเนี่ยก็เป็นพิธีการอย่างหนึ่งที่มักจะทำกันในคืนวันเพ็ญเดือนสิบสองหรือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสองอันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวงนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่น้ำหลากเต็มตลิ่งนะครับตั้งแต่สมัยโบราณโดยจะมีการนำดอกไม้ธูปเทียนหรือสิ่งของใส่ลงในสิ่งประดิษฐ์นะครับรูปต่างๆที่ไม่จมน้ำเนี่ยนะครับเช่นกระทงแพดอกบัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วก็นำไปลอยตามลำน้ำซึ่งในวันนี้ก็ทางวัดคลองสิบแปดก็ได้เตรียมในเรื่องของสระน้ำนะครับที่เป็นสถานที่ของวัดนี่แหละครับที่ได้ทำเตรียมไว้นะครับเพื่อให้พี่น้องได้มีจุดลอยกระทงนะครับอันนี้เป็นพิธีการของพี่น้องที่นับถือศาสนาพุทธนะครับส่วนพิธีลอยกระทงเนี่ยนะครับไม่ได้มีแต่ในประเทศไทยเท่านั้นนะครับในประเทศจีนอินเดียเขมรลาวและพม่าก็มีการลอยกระทงคล้ายๆกันนะครับกับบ้านเราเนี่ยนะครับจะต่างกันบ้างก็คงเป็นเรื่องของรายละเอียดพิธีกรรมและความเชื่อในแต่ละท้องถิ่น แม้แต่ในบ้านเราเองเนี่ยนะครับการลอยกระทงก็มาจากความเชื่อที่หลากหลายเช่นกันนะครับการลอยกระทงเนี่ยนะครับเป็นประเพณีที่มีมาแต่โบราณนะครับแต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าปฏิบัติกันมาแต่เมื่อไหร่เพียงแต่ท้องถิ่นหลายๆแห่งนะครับก็จะมีจุดประสงค์และความเชื่อในการลอยกระทงแตกต่างกันไปอันนี้ก็เป็นความเชื่อของพี่น้องชาวพุทธนะครับสำหรับวันนี้นะครับในส่วนขององค์การบริหารส่วนตำบลมันทองร่วมกับเจ้าอาวาสวัดคลองสิบแปดเนี่ยครับก็ได้จัดกิจกรรมให้พี่น้องได้มีสถานที่ลอยกระทงนะครับซึ่งจริงๆแล้วไม่ได้ตั้งใจว่าจะจัดงานใหญ่โตอะไรนะครับแต่พี่น้องก็ทยอยเดินทางกันมาอย่างต่อเนื่องก็ทำให้ทางวัดเนี่ยนะครับได้ทำเรียกร้องจากพี่น้องประชาชนที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมหากปีหน้านะครับในเรื่องของโควิด สิบเก้า บางเบาลงเนี่ยงานอาจจะยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับปีหน้าก็จะเป็นกิจกรรมงานเลยทีเดียวนะครับแต่ปีนี้ก็คิดว่าทำได้พอสังเขปนะครับเนื่องจากยังมีในเรื่องของการแพร่ระบาดโรคโควิดอยู่นะครับในส่วนของงานในครั้งนี้ก็มีการจัดเตรียมต้อนรับพี่น้องโดยการตรวจวัดไข้ลงชื่อแล้วก็ฉีดแอลกอฮอล์นะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางป้องกันเบื้องต้นสำหรับผู้ที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับส่วนกิจกรรมเด่นอีกอย่างหนึ่งนะครับในวันนี้ทางวัดคลองสิบแปดเนี่ยก็ได้จัดกิจกรรมการลอยกระทงแบบเรียกว่าครอบครัวทำร่วมกันได้เลยนะครับมีกระทงกระทงเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะลอยพร้อมๆกันโดยการใช้วิธีการคือลอยกระทงยกยอนะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ คณะกรรมการทางวัดแล้วก็ในส่วนของทางอบต.หมอนทองเนี่ยก็ได้ร่วมกันคิดค้นขึ้นมานะครับเพื่อให้มีความหลากหลายแล้วก็เป็นสิ่งแปลกๆที่ให้พี่น้องประชาชนได้เห็นกันนะครับอ่ะก็มีกิจกรรมในเรื่องของกิจกรรมลอยกระทงยกยอนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมที่เรียกว่าภรรยาลอยสามียกนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นอย่างสลับกันนะครับภรรยายกสามีลอยนะครับหรือคนในครอบครัวนะครับลูกลอยให้พ่อแม่บ้างอะไรบ้างนะครับโดยการยกยอและไปวางในลำน้ำนะครับ
โรงเรียนเป็นแหล่งที่
ดีดีบรรยากาศดีสดชื่น
พัฒนาให้เกิด
ดีสวยงามมากเลยสวยดีมากเลย
การพัฒนาทางด้านจิตใจ
เป็นแบบไหนฮะ
นะ
เป็นแบบไหน
สติปัญญานะครับการเรียนต่างๆเพื่อนำไปสู่การพัฒนาท้องถิ่นท้องที่
เป็นย้อนยุคย้อนยุค <laughs> ย้อนยุคโบราณโบราณ
เราคิดว่ากิจกรรมเนี่ยในปีหน้าเราอยากจะให้มันดีขึ้นไหม
สังคมประเทศชาติในอนาคต นะครับ
อยากให้มีอยากให้มีทุกปีเลย
ทางเราก็
อยากให้มีทุกปีเลย
จะดำเนินการหลายๆเรื่องนะครับเกี่ยวกับเรื่อง
ปีนี้มันอย่างว่าเกี่ยวกับ โรค
ใช่ใช่ใช่เป็นโควิด
สถาบันการศึกษานะครับ
ปีหน้าอยากให้จัดอีกอ่ะ
ทางอบต.นะครับ
ให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ไหม
ก็ได้จัดเตรียมวางแผนเอาไว้เพื่อจะ
ให้ยิ่งใหญ่กว่านี้ <laughs> ใช่ใช่
หากโรคไม่มีนะ
พัฒนาหลายๆที่หลายๆแห่งเพื่อเวียนวัดแห่ง
ใช่ใช่ใช่
คือว่า
นี้วัดคลองสิบแปดตำบลหมอนทองอำเภอบางเปรี้ยวนะครับ
ตอนนี้มันก็อย่างว่า โควิดมันก็ยัง
เป็นสถานที่
ไม่
คนเยอะ
ที่
หาย
คนเยอะไหมวันนี้
คนเยอะมากเลย
รวมจิตเป็นศูนย์รวมความ
เยอะมาก
ไม่คาดว่าจะเยอะขนาดนี้
ศรัทธาเลื่อมใสนะครับ ใน
อืม
กะว่า
พระพุทธศาสนาใน
พอสมควรแต่นี่นี่คนเยอะมาก
วัฒนธรรมประเพณีหรือ
เราอยากจะให้มีใหม่ไหมปีหน้าอยาก
ทุกศาสนาที่มีความศรัทธาเลื่อมใสหรือ
อยากจะให้ปีหน้าเนี่ยให้ยิ่งใหญ่กว่านี้
อืม
เข้า
อ่า
ถ้าหากไม่มีโรค
มาเยี่ยมชมได้นะครับไม่ได้ปิดกั้นใดๆ
อ่าถ้าไม่มีโรค อะไรแล้ว
มาขัดขวาง
นะครับจึงเกิดงานนี้ขึ้นได้จาก
ไม่ขัดขวางโอเค
อ่า
คณะสงฆ์จากท่านเจ้าอาวาส
ทางชาวบ้านก็อยากจะให้ทำ
ชาวบ้านชาวบ้านร่วม
วัดคลองสิบแปดจาก
ร่วม
ร่วมใจกันเต็มที่ไหม
ผู้นำท้องที่และท้องถิ่น
ร่วมใจกันเต็มที่ครับ
อืม
อ่าเนี่ย
และก็พี่น้องประชาชนนะครับ
ก็อยากให้มีอีก
อ่าอยากให้มีอีกเนี่ยประชาชนเนี่ย
รอบๆบริเวณแห่งนี้นะครับ
ยังไม่หมดเลย
ก็เพื่อท่าน
ยังไหลมาเรื่อยๆอ่าเพราะว่ามันยังไม่อ่า
ที่ ได้มาเห็นนะครับ ปีหน้าถ้าหากเกิดขึ้นได้
ยังไม่ถึงเที่ยงคืนเขาก็ทยอยมาคือว่าก็ทำแบบโบราณโบราณมีงัวมีควายมีกองฟาง
ทางวัดทางเจ้าอาวาสทางคณะสงฆ์ทางผู้นำท้องที่ และผู้นำท้องถิ่น คงจะมีการพูดคุยและพิจารณาดำเนินการจัดการสมควร
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยผมเห็นแล้วก็เออ เออแปลกดีโอ้ยเยอะเลยเนี่ยมีพระประธานมาวางให้ปิดทอง
แล้วก็เกิดความสุข สนุกของพี่น้อง
โอ้ชื่นใจ
ที่มาหรือที่
ได้ข่าวว่ามี
จะมาอีกได้
วิธีการลอยกระทง
อ่าวิธีการกลอยกระทงก็เนี่ยมียอ
มากขึ้น ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ
มันของแปลก ไม่เคยเห็นไม่มีที่ไหนทำอ่ะ
บ้านเมืองมีกฎระเบียบมีกรอบในการที่จะต้องปฏิบัติร่วมกันเพื่อให้เกิดความเสมอภาคเพื่อเกิดความเป็นธรรม
ผมเห็นแล้วว่าเออโอ้ที่นี่ แน่นอน อ่าไฟเนี่ยหลามไปหมดเลยเนี่ย
เพื่อให้เกิดสิ่งที่ดีงามจริยธรรมต่างๆแล้วก็
ลูกหลานมาเห็นก็ไม่อยากจะกลับ จะมา ทีนี้ว่าร้านค้าเนี่ยมันก็ไม่มีอย่างว่า
ไม่ให้เกิดความสูญเสียเสียหายใดๆไม่ว่าจะเรื่องของทรัพย์สิน
อ่า มันโควิดมันยัง
ไม่ว่าจะเรื่องของ
ไม่ซา ถ้ามันซาแล้วปีหน้านี่โอเคเลย
บุคคลต่างๆในสุขภาพร่างกายนะครับ
ผมเห็นด้วย
โรคภัยไข้เจ็บยังเบียดเบียนอยู่บ้างก็คงจะต้อง
อ่ากับทาง คนจัดคนอะไรเนี่ยอ่าผมก็คือประชาชนคนหนึ่ง
หาวิธีป้องกันนะครับถ้าหากบ้านเมืองเราอยู่ในความสุขสงบ
ที่ออกความเห็นว่าอยากจะให้ทำ
คงมีการจัดดำเนินการให้ได้มากกว่านี้และมีหลายสิ่งหลายอย่าง
แบบนี้ ปีหน้าฟ้าใหม่ให้ยิ่งใหญ่กว่านี้
ที่ท่านไม่ต้อง
อ่า
ปีนี้นะครับทางพื้นที่อบต.หมอนทองตำบลหมอนทองวัดคลองสิบแปดนะครับโดยท่านเจ้าวาดนะครับได้ มีความ ปรารถนาดีเพื่อ จัดสถานที่ไว้สำหรับให้ท่านลอยกระทง นะครับเพื่อเป็นการสืบทอดประเพณีดั้งเดิมนะครับเอาไว้ให้พี่น้องประชาชนได้ มาลอยแล้วก็มาขอพรใน ท่านพระพุทธสิหิงค์ ประจำอยู่ที่วัดคลองสิบแปดแห่งนี้นะครับ แล้วก็ ทาง หน่วยงานท้องที่และท้องถิ่นนะครับได้คุยกันแล้วก็ มีความเห็นว่าควรจะมีสถานที่ เพื่อ ให้พี่น้องประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธาแล้วก็ อยาก มาลอยกระทงเพื่อเป็นการสืบทอดเพื่อประเพณี อันดีงามตั้งแต่ดั้งเดิมมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะครับ ให้ มีความพร้อมแล้วก็จัด ก็จึงเกิดการจัดร่วมมือร่วมใจร่วมแรงกันนะครับ โดยความศรัทธา จัดสถานที่นี้ขึ้นมาตามความ เหมาะสมสมควรนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นการป้องกันด้วยนะครับในเรื่องของสถานการณ์โควิด ก็จัดให้มีทีมงาน ตรวจคัดกรองนะครับแล้วก็ ไม่ให้เกิดความ ประมาทในการที่จะใช้ชีวิต เพราะสถานการณ์ณปัจจุบันนี้ เรายังประมาทไม่ได้นะครับยังไม่หมดไปนะครับในการที่จะ ปกป้องคุ้มครองดูแลชีวิต ของพี่น้องประชาชนในเรื่องของการระวังโรคโควิด สิบเก้า ที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับ สถานที่นี้นะครับเราได้จัดไว้ก็คือมีท่า ไว้ลอยกระทงนะครับแล้วก็มีทางศาลาแล้วก็มีทางโป๊ะลอยน้ำไว้ให้ชมวิวทิวทัศน์แล้วก็มี สถานที่จำลองย้อนยุคในเรื่องของกองฟางในเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์ในการ ทำมาหากินหรือว่าวิถีชีวิตของพี่น้องประชาชนรุ่นเก่าๆใช้เครื่องมือเครื่องไม้ เราจัดหามาได้พอสมควร ตามความเหมาะสมที่ เราสามารถดำเนินการได้เนื่องจากเวลาเล็กน้อยแล้วก็ เราไม่อยากจัดเพื่อให้เกิดความ เสี่ยงต่อโรคต่างๆต่อภัยต่างๆผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชนที่มาในวันนี้คืนนี้เนี่ย ก็มีพอสมควรนะครับแต่เราก็มีการตั้งจุดคัดกรองเอาไว้แล้วก็มีจุดต่างๆเช่นจัดศาลาไว้สำหรับ อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์จำลองของวัดคลองสิบแปดแห่งนี้นะครับมา ไว้สำหรับให้พี่น้องประชาชนกราบไหว้แล้วก็ปิดทองแล้วก็มีพระ ปะพรมน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องที่มาจากตามความเลื่อมใสศรัทธานะครับแล้วก็ยังมี ติดไฟประดับบ้างเพื่อความสะดวกสบาย แล้วก็การส่องสว่างให้มันเกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน